งวด 17 กุมภาพันธ์ 2565 แท้ 100% ซื้อหวยยังโยม เลขลับเฉพาะวงในคู่โต๊ดบน และแอดสวนแตงให้ตรงกันเลขนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตะวันพารวยกันเลยนะคะ ในวันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ วันนี้แอดมินก็ได้นำหลายสำนักเช่นเคยมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของทิศทางรวยนะคะ หวยดังวัดป่า ย่าโมออกศึก แอดสายฟ้าและก็อื่นๆอีกหลายท่านเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงสูง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล ค่ะไปดูสำนักแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือของสามเณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะคะ ซึ่งงวดนี้ก็ให้ชุด 3 ตัวมาทั้งหมด 2 ชุดเช่นเคยนะคะ ให้มาแบบจุกๆที่ 152 และก็ 526 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวมาทั้งหมด 3 ชุดเช่นเคยนะคะ ให้มาที่ 52 26 และก็ 61 เท่านั้นนะคะ ของสามเณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะคะ แล้วก็ไปดูสถิติงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่ชุดล่าง 30 แล้วก็ให้เข้าที่ชุดบนที่ 08 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเฮงกันเลยทีเดียวนะคะ ของซื้อหวยยังโยมนะคะ และก็สถิติที่ผ่านมานะคะ ก็ให้หลุดน้อยมากนะคะ ก็ถือว่าให้เข้าบ่อยนะคะ แอดมินเลยนำมาให้ทุกท่านได้เป็นข้อมูลกันเนาะ แล้วก็ต่อไปกันเลยนะคะ ในส่วนของคู่โต๊ดบนนะคะ ซึ่งเป็นให้มา 2 ชุดเช่นเคยนะคะ ของคู่โต๊ดบนก็ให้มาเน้นๆกันเลยนะคะ ที่เลข 15 และก็ 16 นั่นเองนะคะ ของคู่โต๊ดบนให้มา 2 ชุดเท่านั้นเนาะ แล้วก็ไปดูงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าคู่โต๊ดที่ 38 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะของคู่โต๊ดบนนะคะ ก็ให้เข้าบ่อยเช่นกันนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะกับแอดสวนแตงหรือแอดฟินิกนะคะ ซึ่งงวดนี้ก็ให้ชุด 3 ตัวมาทั้งหมด 4 ชุดเช่นเคยนะคะ ให้มาที่ 419 726 416 และก็ 276 เท่านั้นนะคะ เพียง 4 ชุดเนาะในส่วนของแอดสวนแตงงวดนี้นะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวบนล่างมาทั้งหมด 7 ชุดด้วยกันนะคะ ให้มาที่ 92 93 62 15 5 16 19 และก็ 37 เท่านั้นนะคะ ของแอดสวนแตงนะคะ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะคะแอดสวนแตงก็ชุด 3 ตัวก็ให้ใกล้เคียงอยู่เนาะแต่ก็ถือว่าหลุดไปนะคะ ซึ่งของแอดสวนแตงนะคะ ก็ให้หลุดไปหลายงวดติดเลยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ให้เข้าบ่อยอยู่นะคะ ในส่วนของแอดสวนแตงเนาะก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปต่อกันในส่วนของเลขลับเฉพาะวงในนะคะงวด 17 กุมภา65 นี้นะคะ ก็ให้เลขบนล่างมาทั้งหมด 4 ชุดเช่นเคยนะคะ ในส่วนของเลขลับเฉพาะวงในเนาะให้มาที่ 51 52 61 และก็ 62 นะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางกันนะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่บนที่ 8008 แล้วก็เข้าคู่โต๊ดที่ 83 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเลขลับเฉพาะวงในนะคะ ให้มาเป็นเลขที่น้อยห่างแล้วก็เข้าบ่อยเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เจ้าของข้อมูลกันเลยนะคะ แล้วก็ไปต่อกันเลยนะคะกับเลขทิศทางรวยนะคะ ซึ่งงวด 17 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ให้เด่นมาที่เลข 6 นะคะ จับชุดให้เรานะคะที่ 61 และ 62 นะคะ แล้วก็ไปดูงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่เลขเด่นที่เลข 8 แล้วก็ให้เข้าที่ 8008 นั่นเองนะคะ ของเลขทิศทางรวยนะคะ ก็ถือว่าเข้าบ่อยนะคะ ไม่ค่อยหลุดเนาะในส่วนของท่านนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เจ้าของข้อมูลกันเลยนะคะ ไปต่อที่ของยิ่งรักยิ่งห่างนะคะ งวดนี้ก็ให้ชุดบนมานะคะ ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ให้มาที่ 47 41 17 และก็ 16 นะคะ ขออีกงวดนี้นะคะ บอกว่ารวยๆครับนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่ 03 และก็ 08 รวยๆกันเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เจ้าของข้อมูลนะคะ ที่ให้เรามาเป็นข้อมูลกันนะ ค่ะไปต่อกันเลยนะคะ กับหวยดังวัดป่านะคะ ซึ่งงวดนี้ก็ให้เลขเด่นมานะคะ ทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะคะ ให้มาที่เลข 5 เลข 7 เลข 9 เลข 1 เลข 4 และก็เลข 8 นะคะ จับชุดให้ชุด 3 ตัวบนนะคะ ให้ที่ 416 417 419 และก็ 415 เท่านั้นนะคะ เพียง 4 ชุดเนาะในส่วนของหวยดังวัดป่านะคะ แล้วก็จับชุดเลขล่างให้ที่ 14 63 48 และก็ 61 นั่นเองนะคะ ในส่วนของเลขล่างเนาะแล้วก็ไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าเลขเด่นที่เลข 3 และก็เข้าที่เลข 8 นะคะ แต่ก็จับชุดให้เรานะคะไม่ผ่านนะคะ ในส่วนของหวยดังวัดป่านะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เจ้าของข้อมูลกันเลยนะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนที่แอดมินได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ ซึ่งในส่วนของหลายสำนักเลยนะคะ ที่ให้ตรงกันนะคะ ซึ่งให้ตรงกันแบบจุกๆกันเลยนะคะ ในส่วนของหลายสำนักนะคะ ก็ให้มาที่เลข 1661 นั่นเองนะคะ ในส่วนของเลข 16 นะคะ ก็ให้ตรงกันนะคะ ในส่วนของแอดสวนแตงให้มาที่ 16 คู่โต๊ดบนให้ที่ 16 และก็ในส่วนของยิ่งรักยิ่งห่างก็ให้ที่ 16 เช่นกันนะคะ แล้วก็ซึ่งให้ตรงกันในส่วนของเลข 61 เนาะก็จะมีในส่วนของเลขลับเฉพาะวงใน ซื้อหวยยังโยม ทิศทางรวยและก็หวยดังวัดป่านะคะ ซึ่งให้ตรงกันมาที่เลข 61 นั่นเองนะคะแอดมินก็รวบรวมให้ทุกท่านได้เป็นแนวทางกันนะคะ และต่อไปกันเลยนะคะ ในส่วนนี้เนาะก็ให้ตรงกันหลายเลขเลยนะคะ ในส่วนของเลข 15 51 16 61 และก็ 6226 นั่นเองนะคะ ก็แอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ซึ่งในส่วนของแอดสวนแตงนะคะ ให้ที่ 62 62 แล้วก็ 1516 นะคะ คู่โต๊ดบนให้มาที่ 1516 นะคะ เลขลับเฉพาะวงในนะคะให้ 51 52 61 62 นะคะ ซึ่งตรงกันกับซื้อหวยยังโยมนะคะที่เลขหน้าเนาะ1552 และก็ 26 และ 61 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเลขที่ให้คล้ายกันเลยนะคะ ในส่วนของเลขหลายชุดเลยนะคะแอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะคะ ให้ทุกท่านได้เป็นแนวทางกันเนาะ แล้วก็ไปต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของย่าโมออกศึกนะคะ ซึ่งงวดนี้ให้เด่นล่างมาที่เลข 1 เลข 2 เลข 7 และก็เลข 8 นะคะ ซึ่งของย่าโมออกศึกก็ถือว่าให้ถูกมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ในส่วนของงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่เลข 0 นั่นเองนะคะ เลข 0 แล้วก็เลข 8 บนเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะแนวทางนะคะที่ให้เรามาเป็นข้อมูลเนาะ แล้วก็ไปดูในส่วนของแอดสายฟ้านะคะ ซึ่งวันนี้แอดสายฟ้าก็บอกว่าให้บนมาเลยนะคะที่เลข 7 นะคะ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ให้เด่นเลขล่างมาที่เลข 1 เช่นกันนะคะ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้องเข้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ ไปดูงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าทั้งเลขบนและก็เลขล่างเลยนะคะ ให้เข้าบนที่เลข 8 นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้เข้าเลขล่างที่เลข 3 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเลขที่ให้เข้าบ่อยเลยนะคะ ในส่วนของแอดสายฟ้าเนาะ ค่ะสถานีต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของหนุ่มเหนือนะคะ ซึ่งงวดนี้หนุ่มเหนือก็ให้วิ่งรูดมานะคะ ที่เลข 8 และก็เลข 9 นะคะ ให้เลขเด่นมาที่เลข 8 เลข 3 เลข 5 เลข 7 และก็เลข 9 นั่นเองนะคะ จับชุดให้ชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ให้ที่ 83 85 87 93 97 และก็ 98 นะคะ ให้เน้นชุดเน้นกันเลยนะคะ ชุด 2 ตัวที่ 87 และก็ 97 นั่นเองนะคะ ในส่วนของหวยขั้นเทพเนาะ แล้วก็ในส่วนของชุด 3 ตัวนะคะ หนุ่มเหนือให้มาที่ 3 ชุดเช่นเคยนะคะ ให้มาที่ 593 597 และก็ 598 นั่นเองนะคะ ซึ่งเลขของหนุ่มเหนือนะคะ ก็ให้เข้าทุกงวดเลยนะคะ ในส่วนของเลขเด่นเนาะ แล้วก็บางงวดก็ให้เข้าถึง 3 ตัวเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แนวทางของแอดหนุ่มเหนือนะคะ แต่ว่างวดที่แล้วก็ให้เข้าเฉพาะเลขเด่นเนาะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางกันนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะกับให้ด้วยใจนะคะ ให้ทั้งเลขบนเลขล่างมาเลยนะคะ ให้มาที่ 30 40 50 31 41 51 35 45 และก็ 55 นะคะ จับให้ที่เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 นะคะ ของให้ด้วยใจเนาะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าคู่โต๊ดที่เลข 83 นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณที่แบ่งปันกันนะคะ และไปดูต่อในส่วนของแอดน้องแป้งนะคะ บนวัดดวงนะคะ ซึ่งงวดนี้ให้ชุด 3 ตัวมาทั้งหมด 3 ชุดเช่นเคยนะคะ ให้มาที่ 794 790 และก็ 795 นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุด 2 ตัวบนนะคะ ให้มาที่ 94 90 และ 95 นะคะ ของแอดน้องแป้งเนาะ ไปดูงวดที่ผ่านมานะคะ น้องแป้งก็ให้ใกล้เคียงนะคะ ในส่วนของคู่โต๊ดนะคะ ผิดไปแค่ตัวเดียวนะคะ ในส่วนของ 738 เนาะ แต่สลับที่ 308 นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของให้มาเลขบนนะคะ 30 แต่ก็ไปออกเลขล่างเนาะ ในส่วนของแอดน้องแป้งนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะที่แบ่งปันให้เรานะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนของแอดซุยนะคะ แอดซุยให้มาที่ 23 25 27 35 37 และก็ 57 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางกันเลยนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าคู่โต๊ดที่ 83 เช่นกันนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ แล้วก็ไปต่อกันเลยนะคะกับแอดชายกูลนะคะ ซึ่งงวดนี้ก็ให้คู่ชุดบนล่างมานะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ให้มาที่ 239 230 390 และก็ 290 นั่นเองนะคะ ในส่วนของชุด 3 ตัวบนนะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนล่างนะคะ ให้มาทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะคะ ให้มาที่ 90 20 30 29 23 และก็ 39 นะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ ในส่วนของแอดชายกูลนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ให้เข้าชุด 3 ตัวเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ แล้วก็ไปดูนะคะ ในส่วนของชุดสุดท้ายในวันนี้นะคะ นั่นก็คือของแอดชาย แอดพัชมนนั่นเองนะคะ ให้บนกันล่างมาที่ชุด 3 ตัว ให้มาทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันนะคะ ให้มาที่ 249 049 แล้วก็ให้กันที่ 495 นะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวบนล่างมานะคะ ให้บนแต่ให้กันล่างนั่นเองนะคะ มาที่ 49 29 และก็ 90 นะคะ ในส่วนของแอดชมนนะคะ พัชมนก็ขอบคุณแนวทางนะคะ ค่ะ วันนี้แอดมินก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และที่ลืมไม่ได้นะคะแอดมินก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกสำนักทุกแนวทางเลยนะคะ ที่ให้แอดมินนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีค่ะ